เช้านี้ที่จังหวัดศรีสะเกษก็ฝนตกหนักทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศในเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนน 226 ก่อนที่จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ถือว่าตกหนักมากๆนะครับ ตอนนี้ นี่คือบรรยากาศของถนนเส้น 226 จากห้างโลตัสที่จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ 226 เข้าเมืองศรีสะเกษฝนตกหนักนะครับ มองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับ เช้าวันนี้เช้าวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษฝนตกหนักมากๆนะครับ ตกหนักถึงหนักมากนะครับ นี่บรรยากาศเนี่ยมืดขมุกขมัวเลยนะครับ เช้าวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษฝนตกหนักเลยครับเช้านี้